สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอมารยาทไทยทั้ง 5 ท่า เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ ท่าที่ 1 การเดินกับผู้ใหญ่ ให้เดินทางซ้ายเยื้องมาทางด้านหลังของผู้ใหญ่ อยู่ในลักษณะนอบน้อมไม่ส่ายตัว ไม่โยกศีรษะ ถ้าเป็นการเดินระยะใกล้ๆ ให้มือทั้งสองควรประสานกัน ท่าที่ 2 ขณะผู้ใหญ่ยืน ทั้งชายและหญิงให้เดินผ่านในลักษณะสำรวม ปล่อยมือไว้ข้างลำตัวและค่อมตัวเมื่อใกล้ถึงผู้ใหญ่ ท่าที่ 3 ขณะผู้ใหญ่นั่งหรือนอนกับพื้น ทั้งชายและหญิงให้เดินผ่านในลักษณะสำรวม เมื่อถึงที่ผู้ใหญ่นั่งอยู่ ให้ทรุดตัวลงเดินเข่า วิธีเดินเข่า ให้คุกเข่าปลายเท้าตั้ง แล้วค่อยสืบเข่าออกทีละข้าง เหมือนกับการเดิน และค่อมตัวลงเล็กน้อยเมื่อใกล้ถึงผู้ใหญ่ เมื่อผ่านผู้ใหญ่แล้วจึงค่อยลุกขึ้นแล้วเดินต่อ ท่าที่ 4 การไหว้3ระดับ ระดับที่ 1 การไหว้พระ พนมมือแล้วยกขึ้นพร้อมกับค่อมศีรษะลง ให้หัวแม่มือจรดระหว่างคิ้ว ปลายนิ้วแนบส่วนบนของหน้าผาก ระดับที่ 2 การไหว้ผู้มีพระคุณและผู้อาวุโส ประนมมือแล้วยกขึ้นพร้อมกับค่อมศีรษะลง ให้หัวแม่มือจรดปลายจมูก ปลายนิ้วแนบระหว่างคิ้ว ระดับที่ 3 การไหว้บุคคลทั่วไปที่เคารพนับถือหรือผู้มีอาวุโสสูงกว่าเล็กน้อย ประนมมือแล้วยกขึ้นพร้อมกับค่อมศีรษะลง ให้หัวแม่มือจรดปลายคาง ปลายนิ้วแนบปลายจมูก ท่าที่ 5 การกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ ท่าเตรียม นั่งคุกเข่าตัวตรงปลายเท้าตั้ง ปลายเท้าและส้นเท้าชิดกัน นั่งบนส้นเท้าเข่าทั้งสองห่างกันพอประมาณ มือทั้งสองวางคว่ำบนหน้าขาทั้งสองข้าง นิ้วชิดกันในท่าเทพบุตร ท่าที่ 1 อัญชลี ยกมือขึ้นในท่าประนมมือ ท่าที่ 2 วันทา ยกมือขึ้นไหว้ตามระดับที่ 1 การไหว้พระ ท่าที่ 3 อภิวาท ทอดมือทั้งสองลงพร้อมๆกัน ให้มือและแขนทั้งสองข้างกราบบนพื้น คว่ำมือห่างกันเล็กน้อย พอให้หน้าผากจรดพื้นระหว่างมือได้ การกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ผู้หญิง นั่งคุกเข่าตัวตรง ปลายเท้าราบ เข่าถึงปลายเท้าชิดกัน นั่งบนส้นเท้า มือทั้งสองวางคว่ำบนหน้าขาทั้งสองข้าง นิ้วชิดกันในท่าเทพธิดา จังหวะที่ 1 อัญชลี ยกมือขึ้นในท่าประนมมือ จังหวะที่ 2 วันทา ยกมือขึ้นไหว้ตามระดับที่ 1 การไหว้พระ จังหวะที่ 3 อภิวาท ทอดมือทั้งสองลงพร้อมกัน ให้มือทั้งสองข้าง ราบไปกับพื้น คว่ำมือห่างกันเล็กน้อย พอหน้าผากจรดพื้นระหว่างมือได้ ศอกทั้งสองข้างค่อมเข่าเล็กน้อย ราบไปกับพื้น หลังไม่โก่ง จากนั้นก้มศีรษะลงให้หน้าผากจรดพื้น